พี่รู้จักผมอยู่แล้วนะ
ครับ
นะตามผมนานยังครับพี่
ก็นานแล้วครับ สองสาม ปีแล้วครับ
อ๋อฮะพี่มีปัญหาอะไรอยากให้ผมช่วยครับ
เรื่องสุขภาพ
อ่าครับ
แล้วก็เรื่องวิถีชีวิตทั่ว ๆ ไป เป็นโรคที่ไปหาหมอแล้ว หมอเขาหาสาเหตุไม่เจอ ปวดหัวครับ ปวดมากเลย แน่นหน้าอก แล้วก็ถ่ายเป็นเลือด อยู่อาการอย่างเงี้ยครับ
อืม
ถ่ายเป็นเลือดเนี่ยผมถ่ายมาตั้งแต่ปี สี่หก ครับ
ถ่ายมาจนถึงปัจจุบันนะครับ
ปัจจุบันนี้ครับ
อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องอะไรนะ
ก็เรื่องวิถีชีวิตก็
วิถีชีวิตอ๋อโอเค
ก็คือว่าทำอะไรเนี่ยติดขัดหมดเลย
อ่าครับมันพี่พี่ก็น่าจะเป็นแบบนี้มาตลอดด้วย
ถูกครับ
อ่าเหนื่อยมาตลอดอย่างนี้ใช่ไหมครับอืมอืมโอเคอ่ะเดี๋ยวผมก็ทำหน้าที่ในส่วนของผม
ใช่ครับ ครับ
อ่ะพี่หลับตานะครับแล้วก็ปล่อยสบายๆถ้ารู้สึกอะไรให้พี่พูดออกมาให้ผมได้ยินนะครับ
ครับ มันเหมือนมันจะคลื่นไส้ครับ
แล้วก็หันหายใจมีแน่นๆมีอะไรไหมครับ
ใช่ครับ
เอามือมาเลยครับพี่โอ้โหใส่อะไรเต็มไปหมดเลย
อา
<laughs> ปล่อยสบายๆนะครับรู้สึกอะไรให้พูดออกมาผมได้ยินเลยนะฮะ
ครับ มันมีเสียงวี้ดที่หูครับ
ครับ
เหมือนลมมันจะขึ้นน่ะครับ
ครับไม่เป็นไรครับปล่อยได้เลยครับพี่
ขนลุก เวียนหัวอ่อน ๆ นะครับ
ครับผม
แต่ไม่แรงนะครับ เริ่มชา มันชาครับ มือมือแขนเลยเนี่ยครับ
โอเคครับ เดี๋ยวลองสังเกตที่ปลายเท้าด้วยนะครับมีอะไรไหม
ชาชาครับ
โอเคครับรู้สึกตรงฝ่าเท้าด้วยไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเคครับ
แล้วก็จุกหน้าอก
โอเค
เป็น จะประมาณนี้ครับ
ครับรู้สึกเหมือนตัวกระตุกกระตุกเลยเป็นบ่อยไหมครับพี่กระตุกนี้
ไม่ครับ
เป็นตอนที่ทำกับผมเนี่ยใช่ไหมโอเคครับ
ใช่ครับ ตอนนี้มันก็ชา
ปล่อย
ฝ่าเท้า
ปล่อยให้ทุกอย่างมันล้างออกไปครับมันมีอะไรที่ไม่ดีแฝงพี่อยู่เยอะนะครับ
อืม มีเสียงในหูดังขึ้นเยอะเลยครับ
เสียงแบบไหนครับ
เสียงวี้ด วี้ด
ปล่อยไปเลยครับพี่เดี๋ยวมันก็จะเบาขึ้น
ผมบอกความรู้สึกได้ไหมครับ ผมมีความรู้สึกว่ามีคนมายืนอยู่ด้านนี้ ด้านขวาผมเนี่ย
ปล่อยไปเลยครับพี่ยังมีความรู้สึกตรงขาอยู่ไหมครับ
ดีขึ้นครับ
รู้สึกเบาขึ้นใช่ไหมครับโอเคตรงแขนที่ชาเป็นไงบ้างครับพี่
ครับ เบาขึ้นแล้วครับ
โอเคครับ
ดำเนี่ยเขาอยู่ด้านขวาผมเนี่ย
โอเคครับแล้วก็รู้สึกเหมือนความสว่างขึ้นเพิ่มขึ้นไหม
เทา มันเป็นเทา ๆ แล้วครับ
โอเค
ไม่ดำสนิทเหมือนเดิม
โอเคครับ
ไม่ดำแล้ว
ครับเราลองรู้สึกดูนะครับว่าสิ่งที่พี่บอกว่ารู้สึกเหมือนมีคนยืนอยู่ด้านขวารู้สึกว่าไกลออกไปไหมฮะห่างออกไปไหมนี่คือเจ้ากรรมพี่นะครับ
อ๋อ ครับ เริ่มเบาตัวแล้วครับ
ครับแล้วพี่ก็รู้สึกว่าเริ่มมันนิ่งขึ้นรู้สึกเหมือนเข้าสมาธิถูกไหมฮะ
ใช่ครับ เขาไม่อยู่แล้วครับ เขาไม่อยู่แล้ว คนขวามือครับ
ครับตอนนี้อะไรต่างๆพี่เปิดขึ้นนะครับ
ครับ เบาครับ
เวลาจำกัดเราอาจจะทำได้ประมาณเท่านี้แต่
โล่ง โล่ง ๆ นะ
มันสว่างไปหมด
อืม
มันถูกล้างออกไปหมดนะครับ
ครับ